วันนี้ทางช่อง Super Review Channel จะมาขอรีวิวหนังเรื่อง The Game ที่ฉายในปี 1997 ในชื่อภาษาไทย เกมตายต้องไม่ตาย มีหนังเรื่องไหนบ้างไหมครับของเดวิดฟินเชอร์ที่ดูแล้วเรารู้สึกไม่ปวดหัวตามนะฮะ นับตั้งแต่หนังเรื่องเซเว่นที่ฉายในปี 1995 สืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่เรื่องมันวกกลับเข้ามาหาตัวของผู้ทำคดีนะครับ Fight Club ฉายในปี 1999 เป็นหนังแนวจิตวิทยาที่หลอกให้เราเชื่อว่าอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปสรุปอีกแบบหนึ่งนะครับ Zodiac ฉายในปี 2007 เป็นหนังฆาตกรรมต่อเนื่องที่หลอกให้คนดูนั้นดูไปกว่า 2 ชั่วโมงเลยนะครับ และสุดท้ายก็จับตัวฆาตกรไม่ได้ครับ เบนจามิน บอททอมนะฮะ ฉายในปี 2008 เรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ผู้ชายคนหนึ่งเกิดมาแล้วแก่เลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Gone Girl ฉายในปี 2014 เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปอย่างปริศนานะฮะ สืบไปสืบมาเธอก็ไม่ได้หายไปไหนเลยครับ ซึ่งหากดูมาหมดแล้วนะฮะ เราก็คงยังไม่เข็ดหรอกนะครับ ล่าสุดก็ต้องไปดูเรื่อง The Game ฮะ ฉายในปี 1997 เล่าเรื่องราวของนักธุรกิจใหญ่นะครับ ที่เซ็นสัญญาเล่นเกมปริศนา ที่ทำให้ชีวิตของเขามันพังเลยนะฮะ หนังหักมุมไปมาแบบจะบ้าตายครับ จะดูหนังเรื่องนี้ก็ต้องเตรียมยาพาราสักหนึ่งกระปุกนะฮะ เอาไว้ข้างตัว ประมาณว่าเมื่อหนังเริ่มงงเมื่อไหร่นะฮะ เราก็กินยาพาราเข้าไปทันทีเลยนะครับ The Game ก็ว่าด้วยเรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มด้านการเงินที่ประสบความสำเร็จในการทำงานอย่างมหาศาลเลยครับ แต่เขาไม่มีความสุขในชีวิต แท้จริงแล้วเขายังมีปมบางอย่างนะฮะที่มันฝังใจอยู่ลึกๆภายในครับ โดยเฉพาะการจากไปของพ่อของเขานะครับ แล้วในวันหนึ่งเป็นวันเกิดของเขาเอง เขาก็ได้รับการนัดหมายจากน้องชายที่ไม่เคยลงรอยกันมาก่อนนะฮะ ให้ไปพบที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง น้องชายก็ได้ให้เบอร์โทรศัพท์บริษัทสร้างความตื่นเต้นให้กับชีวิต ซึ่งน้องชายนั้นได้ซื้อแพ็กเกจเตรียมเอาไว้ให้แล้วครับ ขอร้องให้พี่ชายนั้นโทรไปติดต่อให้ได้นะฮะ ย้ำว่าชีวิตของพี่ชายจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจพี่ชายจึงโทรไปแล้วเข้าไปหาในบริษัทแห่งนี้ จากนั้นก็ทำข้อตกลงว่าจะเล่นเกมครับ มีการทำเอกสารจำนวนมาก ตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะฮะ หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับเขาทันที เป็นเหตุการณ์หฤหรรษ์ที่ยากเกินคาดเดา และทำให้ชีวิตหลังจากเล่นเกมไปแล้ว เปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือไปตลอดกาลเลยครับ เดวิดฟินเชอร์และทีมเขียนบทได้ล่อลวงเราคนดูจนหัวปั่นกับหนังเรื่องนี้มากๆเลยนะฮะ เนื้อเรื่องมีการพลิกแพลงไปตลอดเวลานะฮะ เราไม่มีทางสามารถคาดเดาได้เลยว่าเหตุการณ์ที่เราเห็นในเรื่องนั้นมันคืออะไรกันแน่ จะดำเนินเรื่องไปทางไหน และจะจบลงอย่างไรนะครับ มีการหักมุมอยู่บ่อยครั้งมากๆเลยครับ แม้กระทั่งในตอนท้ายที่สุดของเรื่องก็ยังมีการหักมุม เรียกว่าหักมุมแล้วหักมุมอีก สมควรแล้วนะครับที่หลายคนยกย่องให้ The Game นั้นเป็นหนังที่มีการหักมุมที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกตลอดกาลเลยครับ เนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างน่าตื่นเต้น น่ารุ้นระทึก และน่าสงสัยอยู่ตลอดทั้งเรื่อง แทบจะไม่มีช่องว่างตรงไหนเลย ที่ทำให้เรารู้สึกมีความเบื่อหน่ายนะครับ อุปสรรคต่างๆมันก็ค่อยๆเข้ามา แล้วมันก็ค่อยๆทวีความรุนแรงไปเรื่อยๆนะฮะ จนทำให้เรารู้สึกว่ามันจะจบอย่างไร และไปจบที่ตรงไหนทุกอย่างถูกวางไว้อย่างเรียงลำดับแบบมีชั้นเชิงครับ บนปัญหาต่างๆแม้ว่าจะดูสับสนและไม่สมเหตุสมผล แต่ถึงเวลาเฉลย มันก็ลงตัวไปซะทุกอย่างเลยนะครับ ในด้านความเป็นแอคชั่นในหนังนั้นถือว่ากำลังดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป และเป็นหนังที่มีความลึกลับซับซ้อนและมีความสับสน แต่มันก็สร้างความบันเทิงให้กับเราได้อย่างมากมายเลยนะครับ ส่วนในด้านการแสดงนั้น ไมเคิล ดักลาสเป็นนักแสดงนำสุดหล่อคนนี้นะฮะ นอกจากจะมีความดีที่หน้าตา บุคลิกท่าทางที่ดูภูมิฐานแล้วนะฮะ เขายังมีความสามารถในด้านการแสดงอย่างเหลือเชื่อ บทนักธุรกิจหนุ่มที่กำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถตั้งรับและคาดเดาได้ เขาก็สามารถตีบทนี้ได้อย่างแตกกระเจิงจนเราลืมภาพลักษณ์ของพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ใจดีคนนี้ไปเลยนะครับส่วนชอนเพนดาราดังมากฝีมือ แม้จะมีบทบาทในเรื่องนี้ไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่ทุกครั้งที่ออกมาก็ดูแล้ว มีความน่าเชื่อถือ มีความทรงพลังนะครับ ทั้งสองคนนั้นถือเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยนะครับ และถ้าหากใครชอบดูหนังหักมุมที่หักแล้วหักอีก มีความซับซ้อนของเรื่อง และชอบตั้งคำถามกับหนังรวมถึงการคาดเดา The Game นั้นเป็นหนังที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการดูเลยนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Game เกมตายต้องไม่ตายเอาไว้ที่ 8.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ